สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็อยู่กับน้องมินอีกเช่นเคยนะคะ และวันนี้นะคะ น้องมินก็จะมาทำละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง แฟนฉันเปลี่ยนไปกันนะคะ แล้วก็มากับน้องคากินะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนั่นเอง แล้วก็จะให้น้องแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีครับคากินะครับ
มาเริ่มกันเลย เออวันนี้พี่เพิ่งถอยรถมาใหม่ ไปเล่นสวนสนุกกันไหมอ่ะวันเนี้ย พี่เนี่ยอยากไปเล่นสวนสนุกใจจะขาดอยู่แล้วแหละ อยู่กับน้ำหวานนะ ไม่เคยได้ไปสักทีเลยอ่ะ
หนูมาอยู่แค่สองสามอาทิตย์นะคะพี่บาส
นั่นน่ะสิพี่บาสหนูมาอยู่แป๊บเดียวนะ หนูมาอยู่แค่สองสามอาทิตย์นะคะ พี่บาสอย่าคิดถึงหนูนะ เพราะว่า เออแบบพรุ่งนี้เท่าไหร่อ่ะหนูก็จะกลับแล้ว
ทำไมหน้าพี่น้ำหวานเป็นแบบนั้นน่ะ
พี่น้ำหวานมีแต่สิวอ่ะอีขยักขยงแต่ไปขยักขยงเขาเลยน้ำว้าน้ำเขาก็เป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไรแหละเขาไม่เคยบำรุงหน้าตัวเองไม่เคยเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนอะไรตัวเองหรอกเขาก็จมปักอยู่กับสิวบนหน้าเขาแบบนี้แหละ
ไม่เหมือนหนูเลยอ่ะพี่บาสสิวก็ไม่มีหน้าก็ใส
นั่นน่ะสิ ไม่เหมือนพี่น้ำหวานสิวเต็มหน้าหน้าก็หมองคล้ำมาก
พี่บาสหนูเจ็บขา
พี่อุ้มเอง อี พี่บาสมันจะเกินไปแล้วนะ มาอุ้มน้ำว้าต่อหน้าหนูแบบเนี้ยไม่คิดชีวิตแฟนเลยเหรอ
ขอบคุณนะคะพี่บาส
พี่บาสมันจะเกินไปแล้วนะ มาอุ้มแบบเนี้ยไม่คิดถึงแฟนเลยเหรอ นั่นมันน้องหนูนะ พี่บาสคิดอะไรกับน้องหนูปะเนี่ย
พี่น้ำหวานอย่าคิดมากได้ไหม
แค่พี่น้องเขาเอออุ้มกันน่ะ พี่น้ำหวานน่ะ เรื่องมาก แถมยังจะมาว่าหนูอีก เฮ้ย เบื่อ
หนูว่าอยู่แป๊บเดียวก็มีเรื่องซะแล้วปล่อยได้แล้วค่ะเดี๋ยวมีเรื่อง
ครับครับครับน้ำเนี่ยน้ำหวาน คุณเป็นอะไรกันนักกันหนา คุณมาห่วงผมขนาดเนี้ย คุณเนี่ยเรื่องมากห่วงแต่ผมดะระวังนะ เดี๋ยวคุณจะเป็นแบบ โอ้โห ยังไงเนี่ย คุณเนี่ย ผมเนี่ยไม่เข้าใจเลย คุณชอบห่วงผมตลอดเลยอะน้ำว้าเรามาขี่เป็ดกันไม่ต้องไปสนใจน้ำหวานหรอก ค่ะพี่บาส ฉันได้นั่งกับพี่บาสด้วยอะเสียใจด้วยนะพวกแก ว้ายลงมาเดี๋ยวนี้นะอินวะนั่นมันแฟนฉันนะ
แฟนแฟนฉันต่างหากอย่า
บาสลงมาเดี๋ยวนี้นะ พี่บาสลงมา
ผมจะอยู่กับน้องว้า
พี่บาสได้ยินหนูไหมเนี่ย พี่เป็นแฟนหนูจริงๆมะเนี่ยไหนจะบอกว่าจะเก็บสินสอดแต่งงานด้วยกันไง และนี่คืออะไรเนี่ยมานั่งเป็ดกับคนคนอื่นที่ไม่ใช่หนูเนี่ย พี่ลงมาเดี๋ยวนี้
เรื่องแค่นี้ทำเป็นวุ่นวาย
นี่น้ำว้าเธอเป็นน้องฉันจริงๆปะเนี่ย ฟ้องแม่เนี่ยน้ำว้าลงมาเดี๋ยวนี้นะน้ำว้า
เสียอารมณ์อะไปเล่นอันอื่นกัน
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหนูขึ้นไปรอข้างบนนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ๊ยขันจะเปียกอะอุ้มหน่อย
ได้เลยครับน้ำว้า มาเร็วๆมาให้พี่อุ้มลงมาลงมา
เราไปเล่นบอลลูนกันเถอะพี่บาส
นั่นน่ะสิเราขึ้นกันสองคนล่ะเนาะพี่ไม่อยากขึ้นกับใครบางคนที่เขาเรื่องมาก นั่นน่ะสิพี่น้ำว้าหนูขอขึ้นด้วยนะ ได้เลยสิน้ำได้อยู่แล้วแล้วไปขึ้นคัพเค้กไหมอ่ะพี่อยากรู้สึกว่าพี่อยากกินคัพเค้ก นั้น พวกหนูก็รอพี่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ไปขี่กับพี่ตามลงมานะ บ๊ายบาย อุ้ยลงมาเดี๋ยวนี้นะฉันจะขึ้นไปด้วยลงมา พี่บาสพี่ยังเห็นหนูเป็นแฟนด้วยไหมเนี่ยพี่บาส อุ้ยพี่บาส
เธอกับพี่บาสอะอีกอีกไม่นานก็จะเลิกกัน
จะเป็นไปได้ไงฉันกับพี่บาสคบกันมาตั้งสองสามปีเธอเป็นใครน้ำเธอเป็นน้องฉันอยู่ปะเนี่ยเนี่ยฉันจะฟ้องแม่เลยนะเธอทำตัวแบบนี้มันไม่น่ารักเลยนะเธอคิดว่าพี่บาสเขารักเธออยู่เหรอพี่บาสเขาไม่รักเธอแล้วเธอทั้งหน้าเป็นสิวทั้งไม่กระจ่างใส ใครที่ไหนเขาจะไปรักเธอ
ถึงแม้เขาจะคบกับเธอมาตั้งสองสามปีน่ะ
แต่เขาก็ไม่รักเธอตั้งแต่สองสามปีหรอกนะ เขาอะรักเธอตั้งแต่เขาเริ่มจีบเธอต่างหากล่ะเพราะที่เธออะ เพราะที่เขาไม่รักเธออะก็เพราะว่าเขาอะ
เขาไม่รักเธอที่หน้าตาหรอกแต่เขารักเธอที่เงิน
จริงเหรอเขารักฉันที่เงินเหรอ ถ้าอยู่เดี๋ยวนี้ไม่มีตังก็ขอแต่ฉันพอมีตังเก็บก็ไม่ใช้ของตัวเองมายืมแต่ฉันตลอดชายแบบเนี้ยให้เย็นน้ำว้าเอาไปเลย ฉันก็เจ็บใจแกนแทนแกนเอาแทนแทนเธออยู่นะเสียใจด้วยนะ น้ำหวานเขาไม่ได้รักเธอแล้วแหละ เย็นน้ำว้าเอาไปเปิดประสบการณ์แทนเธอไป
โอเคฉันจะเชื่อเธอ
มากลับมาแล้วค่ะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่พาหนูมาเที่ยววันนี้ เออไม่เป็นไรหรอก เออและน้ำหวานคุณกลับบ้านไปเลยก็ได้นะพวกผมสามคนจะไปเที่ยวต่อ เออคือ น้ำไม่ค่อยอยากไปเที่ยวด้วยอะค่ะ น้ำขอกลับบ้านได้ไหมคะ ไม่ได้สิ พวกเราสามคนอะต้องไปเที่ยวด้วยกันอย่างเมามัน ปล่อยให้น้ำหวานเขากลับบ้านไป ถ้าเขาอยากกลับบ้านเขาก็ให้เรากลับไป เพราะว่าพวกเราสามคนจะไปปาร์ตี้ฉลองโสดกันไงล่ะ นี่ พี่บาสจะโสดได้ไงแล้วหนูอ่ะ แล้วที่เราคบกันมาสองสามปีอ่ะมันคืออะไรอ่ะ ก็ตอนเนี้ยหนูไม่มีตังค์แล้วไงตอนเนี้ยหนูไม่มีตังค์ให้พี่ใช้แล้วไงตอนเนี้ยหนูไม่มีเงินให้พี่ใช้แล้วไง หนูไม่สวยมีแต่กะมีแต่สิวเต็มหน้าไปหมด แล้วคราวเนี้ยพี่อ่ะจะชอบหนูได้ไงล่ะ นี่พี่ พี่ก็พูดเกินไปปะ หนูอ่ะก็ชอบพี่นะ แต่พี่อ่ะทำอะไรอ่ะไม่คิดซะบ้างเลยเนาะ ไม่คิดถึงหัวใจคนอื่นเขาบ้างเลย ทำอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะพี่อ่ะ งั้นอ่ะวันเนี้ยแล้วก็เลิกกันไปเลยนะ ถ้าพี่จะเป็นแบบเนี้ยมายืมแต่ตังค์หนู ตังค์ตัวเองก็มีเงินในบัญชีตัวเองก็มีเป็นตั้งเป็นล้าน เอาไปเปย์ใหญ่น้ำว้าเลยนะ แล้วแล้วใหญ่น้ำว้าต่อจากเนี้ยเราตัดขาดพี่น้องกันนะ แล้วเวลาแกไม่มีตังค์ใช้อ่ะไปยืมแม่นะไม่ต้องมายืมฉัน เพราะฉันอ่ะไม่มีผู้ชายเฮงซวยแบบเนี้ยอยู่กับฉันอีกต่อไป และฉันก็จะรวยล้นฟ้า เพราะถ้าฉันอ่ะไม่มีผู้ผู้ชายเฮงซวยแบบเนี้ย ฉันก็มีตังค์เยอะกว่านี้ เพราะว่าฉันไม่ได้เปลืองตังค์กับไอ้ไอ้ผู้ชายเฮงซวยแบบนี้ แกเอาไปป้อนข้าว ป้อนน้ำ เลี้ยงดูแทนฉันก็แล้วกันนะ เพราะฉันอะไม่อยากเลี้ยงดูคนแบบนี้แล้วอะเห็นแก่เงิน เห็นแก่ตังค์ ไม่รักผู้หญิงด้วยหน้าตา เนี่ยฉันบอกเลยนะ ว่าผู้ชายแบบเนี้ยทั่วโลกก็มี ฉันหาได้หล่อกว่าแกตั้งเยอะ น้ำ แกคิดยังไงอะ หนูก็คิดแบบพี่นะ พี่น้ำหวาน ไม่ต้องไปคบกับมัน ดีกว่าไปคบกับหมาซะอีก หมามันยังหล่อกว่ามันอีก บอกเลยนะ ว่าผู้ชายแบบเนี้ยหาได้เป็นทั่วโลก อี อีน้ำหวาน มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยฮะ ถ้ามีคำไม่สุภาพคำไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะอาจจะเป็นคลิปที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เออเด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะ เออ นี่ เธอมันจะมากเกินไปแล้วนะ พี่น้ำหวาน เห็นหนูอะกระจุกกระจิกกับพี่บอสนิดนึงกับพี่บาสนิดนึง ก็ทำเป็นโกรธก็ทำเป็นใส่ร้าย แล้วพอพี่อะไปกระจุกกระจิกกับ กับเอ่อกับเพื่อนของหนูที่หนูแอบชอบอะทำไมหนูถึงไม่ว่า นี่พี่ไม่ได้กระจุกกระจิกนะ พี่อะแค่เอาขนมไปให้เขาในงานวันเกิด พี่อะก็ขอพี่บาสแล้ว พี่บาสเขาก็ค่อยไป แล้วพี่บาสเขาก็แอบไปเล่นชู้กับยายน้ำหวาไงล่ะ ไปน้ำ เราอะไม่ต้องไปเสียเวลากับคนพวกนี้หรอก ใช่ค่ะ พี่น้ำหวาน พี่น้ำหวานคิดดีมากเลย เพราะว่าหนูเนี่ย ที่แรกอะถ้าไม่ใช่อีน้ำหวาจ้างนะ หนูอะคงจะไม่ได้ไปทำตามแผนของอีน้ำหวาหรอก เพราะว่าหนูเนี่ยไม่ได้ชอบคนแบบนี้ เราอะไปนั่งหาซื้ออะไรกินดีกว่าไหมพี่น้ำหวา แล้วหนูเนี่ยก็เพิ่งได้เปิดประสบการณ์แบบนี้นะ โคตรมันเลยอะได้เจอพี่น้ำเออได้เจอพี่น้ำหวานด่าคนครั้งแรกเลยอะหนูไม่เคยเห็นพี่น้ำหวานด่าคนเลยอะเอาไอศครีมสองถ้วยค่ะ โอเคครับ แล้วฉันเนี่ยก็ไม่เคยคิดเลยนะ ว่าฉันอ่ะจะด่าแฟนได้ลงคอ อ่ะเอาไป ให้ยังไงอ่ะทุกคน เอามันให้ยังไงอ่ะ อ้าวไม่ ไม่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  โอเค เนี่ยแล้วพี่เนี่ยก็ไม่ชอบมันเลยนะ ทำอะไรไร้สาระ เรามานั่งเล่นดีกว่าเนาะ นี่พี่อีผู้ชายแห่งสวย พี่เป็นแบบพี่น้ำหวานพูดจริงๆเหรอ ไม่นะพี่ ไม่นะน้องน้องนวะ พี่ไม่ได้เป็นเหมือนที่อีน้ำหวานพูดเลยนะ พี่เป็นคนที่จิตใจสวยงาม รักโลก พี่ไม่ได้เป็นเหมือนอีน้ำหวานพูดเลย น้องน้ำว้าอย่าไปเชื่อมันนะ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  หนูอะไม่เชื่อมันอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะหนูอะรักพี่ ถึงแม้พี่อะจะเห็นแก่ตังค์หนูก็รักพี่เหมือนเดิมแหละ อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เนี่ย ไม่ต้องไปสนใจเย็นหน้าม้าตึกดำอีกแล้ว ใช่ไหมคะพี่ ติ้งนอง มีอะไรอะครับ น้องน้ำหวา อะไรอะพี่ หนูไม่มีตังค์อะพี่ทิ้งหนูไปเลยนะ พี่ทิ้งหนูไปเลยนะ อะไรอะ คุณได้ติดหนี้สองหมื่นบาทในธนาคาร กรุณาจ่ายตังค์สองหมื่นบาทเพื่อดำเนินการต่อค่ะ บอกนะว่าหนูไม่มีตังค์จ่ายอะ ใช่นะสิพี่ พี่หนูขอยืมตังค์หน่อยนะตั้งสองหมื่นอะเดี๋ยวหนูเอามาคืนเดี๋ยวหนูเอามาคืน เออ เออ พี่จะให้ได้เหรอ ให้ได้สิเราเราเป็นแฟนกันแล้วนะ โอเคโอเค ถึงว่าเราเป็นแฟนกันนะพี่ถึงให้อ่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะพี่โอนไปแล้ว ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันหนึ่งเธอจะโดนผู้หญิงเขาหลอกเอา นั่นน่ะสิพี่น้ำหวาน อีน้ำว้ามันยิ่งเห็นแก่เงินอยู่ เดี๋ยวจะโดนมันหลอกเอา เดี๋ยวจะมาเสียใจทีหลังนะมาอ้อนวอนพี่คืนดีอีกอะเฮ้ยหนูไม่เอานะผู้ชายแบบเนี้ยขยักขยงมาก พี่บาสเดี๋ยวหนูขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ ครับ ฮะ อย่างเงี้ยก็เสร็จโจรเลยอะดิ เพราะว่าฉันเนี่ยไม่ได้รักแกหรอก ฉันเนี่ยหลอกเอาตังค์แกสองหมื่นแค่นั้นแหละ เพราะว่าฉันเนี่ย สร้างข้อความปลอมขึ้นมา เพื่อมาหลอกแกไงล่ะโง่เลยนะไอ้บาสเอ้ย คิดว่าฉันเนี่ย ชอบแกจริงๆเหรอ หน้าเงิน ผู้หญิงหน้าเงินแบบฉันอะผู้หญิงสวยๆแบบฉันอะหาผู้ชายดีๆแบบแกได้ตั้งเยอะ หาผู้ชายดีๆกว่าแกได้ตั้งแบบเป็นร้อยแบบ ร้อยคนล้านคนอะเออ ฉันยังหาได้ ฉันไปหาผู้ชายคนอื่นดีกว่า สวัสดีค่ะที่รักรอนานหรือเปล่า เขาอะได้หลอกเงินจากมันอะมาตั้งสองหมื่นเลยนะที่รัก อ่านี่เดี๋ยวเขาโอนไปให้นะ ขอบคุณมากครับ <laughs> อันนั้นมันหลอกง่ายจริงๆนะที่รัก ใช่ แล้วอีน้ำหวานน่ะ แบบแม่ง ฉันหลอกให้อีน้ำหวานมันเลิกกับแฟนมันได้นะ แต่แฟนมันก็นิสัยเสียจริงๆอ่ะ ฉันไม่ชอบอ่ะที่รัก โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะน้องมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็คำไหนที่เป็นคำหยาบนะคะ ทุกคนคลิปนี้นะคะ เอ่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอ่อเด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ ในการดูคลิปนี้ ควรขออนุญาตผู้ปกครองก่อน หรือว่าใครที่เอ่อไม่ได้ขออนุญาตผู้ปกครองนะคะ ก็ขอให้ไปขอนะคะ แล้วก็อย่าเอาคำพูดในคลิปไปพูดด้วยนะคะ ไปพูดในชีวิตจริงนะคะ ทุกคนแล้วจะเกิดเรื่องเอานะ อย่าหาน้องอย่าว่าน้องมินไม่บอกเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าตะเกียบทุกคนน้องมินอะทุกคนไม่ได้บอกว่าแบบแบบคำไหนที่เป็นคำไม่สุภาพก็อย่าเอาไปใช้ตามใช่ไหมทุกคนก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าคำหยาบค่ะ กรุณาห้ามเอามาใช้อะไรแบบเนี้ยทุกคนโอเคค่ะ น้องมินบอกแล้วนะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามน้องมินด้วยนะ MiNNiA channel จ้า ฝากติดตามตอนสองด้วยนะ หรือไม่มีตอนสองอะทุกคนเออโอเคค่ะ ทุกคนไม่มีตอนไม่มีตอนที่สองนะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย